หน่วยศึกษานิเทศและวิทยาลัยการอาชีพชัยาได้ดำเนินโครงการนิเทศพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา e x c e l l e n c e Center และ c v m กิจกรรมที่ 1. นิเทศสร้างความเข้าใจในการดำเนินการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excel l e n c e Center และ c v m สาขางานเทคนิคซ่อมตัวถังและสีรถยนต์วิทยาลัยการอาชีพชยยา ภายใต้การนำของท่านผู้มนวยการณรงหวังอินกิจกรรมที่2ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM การจัดกิจกรรมมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ ให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ตามคุณลักษณะศตรวรรษที่21และมีทักษะการปฏิบัติงานอาชีพครับสวัสดีครับก็บผมนายฉลองศิริเพงครูจากวิทยายลัยเทคนิคอ่างทองนะครับได้ความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของการจัดทำแผนในรูปแบบของโปรเจกต์เบสเลอร์นิ่ง แล้วก็ในรูปแบบต่างๆที่ท่านวิทยากรนะครับจากหน่วยศึกษานิเทศได้ให้ความรู้กับพวกเราก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยศึกษานิเทศเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับผมธนภูมิมีรันครับครูวิทยาลัยเทคนิคโคสัมระในโครงการนะครับก็มีในหัวข้อของการเรียนรู้ในศตวรรษที่21นะครับแล้วก็การเขียนแผนฐานสมรรถนะแล้วก็มีการนํา การเขียนแผนแบบโปรเจกต์เบสเลิร์นนิงนะครับมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนะครับเพื่อให้เด็กได้ฝึกตามฐานสมรรถนะและตรงตามมาตรฐานอาชีพมากที่สุดครับผมครับสวัสดีครับผมนายพัชวิ์นวง่งศรีครูจากวิทยาการชีพตรงความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ก็คือการเรียนรู้ในการเขียนแผนเช่นการแบ่งหน่วยการเรียนรู้การเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ การนำไปใช้ในการเรียนกยารสอนในชั้นเรียนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดและกิจกรรมแบบ PJBL เพื่อให้ทันกับยุคสมัยศตวรรษการศึกษาที่21กิจกรรมที่3การนิเทศส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรนวัตกรรมในสถานศึกษานิเทศแบบเยี่ยชั้นเรียนในสถานศึกษาเพื่อติดตามผลการจัดการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาสมรรถนะครูชื่อนายเดชวิชัยเชนลำนะครับอยู่จังหวัดชนบุรีครับก็คืออันนี้ผมมาเรียนการทําสีเบื้องต้นสาเหตุที่ผมมาเรียนคอร์สท,ทาสีเบื้องต้นที่หมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือการทํางานจริงเนี่ยเขาจะไม่เน้นคุณภาพเท่าไหร่ ผมก็เลยจาเป็นต้องมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทํางานเพื่อให้งานออกมามีคุณภาพครับสวัสดีครับท้าย My มวั e น s วิ t เศษฐาบุญกุศ m studying here at วิทยาลัยสมุทรสารพัดช่างสมุทรปาการนะครับ The reason I am studying here because I uh they have l o t of skill for learning and uh, experience from the professional professor here. very nice support from the private sector and also we have uh, everything ready for every equipment you see uh, we have the l a t color for for testing and the professional painting r o o m everything here is really good and professional here and i think it's really good to study here สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิรภาพ,พาเทคครับสวัสดีครับผมชื่อนายธนาภาูมิบุญเขตครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่องสปอตเตอร์นะครับอันนี้คือเครื่องกระทุงที่เราจะมาใช้ในการขึ้นรูปบอดี้นะครับอันนี้คือเครื่องสปอตเตอร์นะครับในการจะทําให้การขึ้นรูปบอดี้นะครับไฟเบอร์หนึ่งคือตัวชิ้นงานไม่นาครับส่วนเบอร์สีคือตัวชิ้นงานเหล็กนาครับอันนี้คือทามเมอร์ครับตัวจ่ายไฟครับ ขั้นตอนที่2นะครับทำการเอาสายการาบประกอบกับตัวบอดี้ครับอันอันกอมาทามเมอร์เป็นเบอร์5นะครับต่อไปก็ทำการเอาเครื่องทามเมอร์ที่กับตัวบอดี้ครับถึงจะกระทุ้งแรงครับ การสปอรเตอร์ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับจากการดำเนินงานครูเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะและออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ active learning เพื่อให้ผู้เรียนสร้างสรรคนวัตกรรมสร้างองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงกิจกรรมที่4เวทีแรกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อคัดเลือกเ a ส a พในการจัดกิจกรรม เป็นการถอดบทเรียนจากการประชุมปฏิบัติการในกิจกรรมที่2เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้แชร์ประสบการณ์องค์ความรู้และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศส่งผลลัพธ์ต่อการพัฒนาผู้เรียนครูได้นำเสนอการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรอาชีวศึกษาพุทธศักราช2565โดยยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงในการประกอบอาชีพตามตัวชี้วัดคุณภาพของสถานศึกษา Excellence และ CVM ผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรมครูได้เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ2ครูได้เผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อเทคโนโลยีโดยสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ ผ่านบทความเรื่องเล่าสร้างพลัง 3. ครูประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดทํำทาเนียบรุ่นขอบพระคุณทางหน่วยศึกษานิเทศเป็นอย่างสูงครับที่ได้จัดโครงการดีๆให้กับคูอาชีวศึกษานะครับซึ่งโครงการนิเทศพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา CVM และ Excellence Center นะครับที่ทางวิเลยการอาชีพชัยายาในฐานะศูนย์ CVM ได้ร่วมกับ โดยสื่อสารนินเทศจัดในวันนี้นั้นถือว่าเป็นโครงการที่มีความสําคัญเป็นอย่างยิ่งครับในยุคปัจจุบันเพราะว่า,าครูเนี่ยถือเป็นทรัพยากรที่สําคัญนะครับตามนโยบายของนโยบายและวิสัยทัศน์ของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดรธนุกงศ์กินดานะครับที่ท่านได้ให้วิสัยทัศน์ไว้ในการพัฒนากลังคนอาชีวศึกษาที่ว่าผลิตและพัฒนากลังคนสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศนะครับการที่เราจะพัฒนากําลังคนให้มี สมรรถนะสูงได้นั้นครูเราต้องมีองค์ความรู้นะครับที่ทันสมัยก้าวทันในยุคปัจจุบันซึ่งในโครงการนี้เนี่ยเราได้พัฒนานะครับครูในสาขาตัวถังและสีรถยนต์มามาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณส5นะครับพัฒนามาแล้ว30คนนะครับปีนี้28คนนะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้ครูได้นำองค์ความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับจะทำให้นักเรียนได้มี สมรรถนะสูงตามาวิเศษทัศน์ของสำนักง,งานคณะกรรมการการอาชิวศาต่อไปครับค่ะ,ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีการดำรงหวังยีนนะคะสิ่งที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดน,นะคะเป็นตัวตท่านท่านได้ทําหน้าที่ในส่วนของ CVM นะคะตามมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะในการผลิตและพัฒนากําลังคนอาชีวศึกษาค่ะซึ่งก็จะไปตอบโจทย์ในส่วนของการพัฒนา การเรียนการสอนในศตรวรรษที่21ต่อไปค่ะค่ะขอขอบพระคุณค่ะค,ค่ะสวัสดีค่ะ